ดีน้องแกงคิดถึงมาก
ไม่เจอกันนานมากจริง
ไงบ้าง
นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ก็หนักหน่วงอยู่
อ๋อ
แต่โอเคแต่โอเคครับแต่โอเค
คือตัวเองไปจนกระทั่งแบบ ประชาชนทั่วไปอ่ะเราไปสมุยมาก็ยังถามเลยว่าแกงส้มหายไปไหนจริงๆ
จริงเหรอฮะ
จริงหลายคนแบบคิดถึงว่าพี่แกงทำอะไรอยู่
ไม่ก็พี่แจ็คกันแหละเราไปพี่แจ็คไม่ไปติดตามอ่ะถ้าพี่แจ็คติดตามเขาก็ได้เห็นว่าผมทำอะไรบ้างไง
ทำไมอ่ะ โอ้โห
วันนั้นไม่ไปสมุย
ไปสมุยแต่ว่าช่วงที่หายไปหลายคนสงสัยว่าทำอะไรอยู่คะ
คือจริงๆก็เรียกได้ว่าทำทุกอย่างเลยหมายถึงว่าเราก็เตรียมพร้อมนะฮะทั้งร่างกายทั้ง ทักษะทุกอย่างนะคือเหมือนว่าเราอยาก up เขาเรียก up skill อ่ะคือพัฒนาตัวเองให้มันแบบดีขึ้นแล้วก็เพื่อที่ว่ามีผลงานอะไรออกมาใหม่ๆมันจะได้แบบรองรับได้จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปแบบโอ้โหเร่งรีบหรือเหนื่อยขนาดนั้นเราก็อยาก up ทุกอย่างให้มันดีขึ้นก่อนรวมทั้งเรื่องร่างกายด้วย
หุ่นเหินเนาะ
ใช่ครับตอนนี้
เห็นได้ว่า
ก็ยังนะฮะแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่คือตรงช่วงนี้จะหนักหน่วงสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องร่างกายเนี่ยเราเล่นค่อนข้างจะต้องให้มันได้แบบจริงจังแล้วต้องได้ให้ได้เห็นผลละนะฮะแล้วเราก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าโอเคครับ
อ่า ค่ะเลยมีข่าวว่าน้องแกงจะเล่นละครจริงไหมคะ
ละครเหรอครับก็ถ้าได้เล่นก็ดีนะฮะถ้าได้เล่นก็ดี
อ๋อ มีโปรเจกต์ต่อไหมคะ
ตอนนี้ยังอันนี้ใกล้ๆนี้อาจจะเป็นเพลงก่อนอาจจะเป็นซิงเกิลใหม่ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะออกมาให้ฟังกันเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกฮะเรื่อง ไม่ว่างานต่อๆไปอะไรยังไงเนี่ยยังไงก็ฝากอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยละกันเพราะว่าเราก็ตั้งใจเนาะเรียนหนักขนาดนี้ทำอะไรขนาดนี้อยากให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานแล้วกันนะครับติดตามด้วย
ซึ่งรักแท้ในใจเธอพี่ไปก็ยังเปิดกันอยู่เลย
อ๋อ
เปิดเยอะกว่าครึ่งใจอีก <laughs> แต่เลย
โอ้ย อย่าซีอย่าซีเพลงพี่กันเขาดีนะ
เพิ่งอะไรเพิ่งกำลังมาอยู่
กำลังมาสุดยอดกำลังก็ค่อยๆไต่มา
ใช่แต่ก็
เพลงเขาดีมาก
รักแท้ในใจเธอคือยังฮิตอยู่รู้สึกไงบ้างคะ
ก็คือ ดีใจมากๆตั้งแต่เราได้ร่วมงานพี่ฟองเบียร์แล้วตอนนี้คือเราเห็นตามแบบไม่ว่าจะเป็นชาร์ตเพลงคลื่นไหนเนี่ยเพลงของพี่ฟองเบียร์ที่เขาแต่งเนี่ยมันก็จะอยู่ติดเกือบทุกชาร์ตเลย
กันเลย
ต้องบอกว่าเป็นแบบ top form ของพี่ท็อปฟองเบียร์มากผมดีใจมากที่มีโอกาสร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์คือ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังฟังเพลงนี้อยู่นะครับกับรักแท้ใจเธอนะผมเชื่อว่าคนแต่งพี่ฟองเบียร์หรือว่าทีมงานทุกคนเนี่ยดีใจมากๆรวมไปถึงผมด้วยนะขอบคุณมากๆครับยังไงก็ขอฝากผลงานต่อๆไปด้วยแล้วกัน
ค่ะ ซิงเกิลใหม่ที่ว่านี่จะทำกับพี่ฮั่นป่ะคะหรือว่า
ไม่ครับไม่ครับอันนี้เป็นซิงเกิลเดี่ยวครับใช่ฮะแต่ว่าจะเร็วๆนี้แหละคาดว่าจะปล่อยมาให้ฟังเร็วๆนี้แหละฮะ
หล่อไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวก็รู้อย่า
หายไปนานสาวๆมีป่ะคะหรือว่าซุ่มอยู่
โอ้ยไม่ซุ่มนะฮะ
ไม่บอกเขา
อะไรนะฮะ
ไม่บอกเขา
ผมมีอะไรผมก็บอกพี่แจ็คหมดแหละฮะแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
ก็โสดอยู่
โสดฮะคือเวลาตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะฮะขอพักผ่อนให้เต็มที่ให้เต็มแรงก่อนอย่างที่บอกเรา ร่างกายเราสำคัญที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะแฟนคลับ28ฝากถามว่าจะมีงานฮั่นแกงอีกไหม
หมายถึงว่างานอีเวนต์อะไรเงี้ยฮะ
ใช่งานอีเวนต์เลย
โอ้อันนี้ต้องลุ้นเลยฮะต้องลุ้นเลยฮะเพราะว่าอย่างเอาตัวผมเองผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ออกไปงานอะไรสักเท่าไหร่ฮะแต่ว่าพี่ฮั่นเขาจะแบบว่าโอเคเขาจะเป็นแบบว่าเดินสายเยอะแยะนะฮะเราก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะโคจรมาเจอกันยังไงก็ติดตามดูดีๆแล้วกัน
ค่ะแต่ว่ากระแสยังไม่แผ่วนะคะ บางคนบอกว่ามีอ้นตั้มฮั่นแกงอะไรอย่างงี้
ก็ อ๋อจริงๆยังไงก็ได้ฮะคือพวกเราเขาเรียกว่าเราใช้ชีวิตกันแบบปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้ามันทำให้ทุกคนมีความสุขได้ก็โอเคผมโอเคครับผม
ก็ยังรักกันดีอยู่เนาะ
ดีครับเราเป็นพี่น้องกันมีอะไรก็คุยกันครับ
ถึงแม้ว่าพี่ฮั่นจะมีข่าวกับหนุ่มเอ้ยสาวๆเยอะๆนิดนึง
ก็โอเคฮะก็พี่เขาโอเคอยู่แล้วฮะ พี่เขาพร้อมรับมืออยู่แล้วนี่
ส่วนพี่แกงก็โสดอยู่
โสดอยู่ฮะโสดอยู่ครับตอนนี้ก็เต็มเหนียวครับ
ฝากถึงแฟนๆพี่แกงหน่อยค่ะว่าเขาหลายคนคิดถึงมากอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ จะใช้คำว่าไงดีอ่ะคือเราก็อยากจะไปนู่นนี่ให้ทุกคนหายคิดถึงนะแต่ว่าอย่างที่ว่าอดใจรอสักนิดนึงดีกว่าเราขอแบบว่าไปพัฒนาตัวเองแล้วก็พอกลับมาเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบจะได้เห็นถึงความพัฒนาที่มันแบบพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับยังไงก็ขออย่าเพิ่งลืมกันแล้วกันนะฮะคิดถึงกันก็ถ้าคิดถึงก็คิดถึงกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งลืม
เพลงใหม่เนาะ
ส้มแล้วกันก็ขอให้ติดตามซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องฮั่น
สวัสดีครับ ครับผม
คิดถึงมาก
ซึ้งป้า
ไปรับกระบี่ตัวเองก็มันไม่พร้อม
<laughs> ครับผมก็
ค่ะ
วันนั้น ไปไม่ได้เจอนานไปถ่ายผมไปถ่ายงานมาก็ สนุกสนานดีแล้วก็ไปเจอแฟนคลับที่ภาคใต้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
กระบี่เนาะ
ใช่ครับเยี่ยม
ไม่หล่อจังเลยวันนี้
ฮะ
ไม่หล่อ
แล้วก็ปกติเหมือนเดิมหมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่า พอพี่แจ็คบอกว่าหล่อแล้วพูดว่าเหมือนเดิมนะแต่หมายถึงว่าเหมือนเป็นอยู่ทุกวันที่เป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรครับผม
มีวันหนึ่งเราพยายามแต่งตัวเป็นเหมือนมิวนิษฐามากคิดถึงพี่ฮั่นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาแซวตัวเอง
<laughs> โอเคโอเค
พูดถึงไปต่อไม่ได้เลย
ฮะ
ไปต่อไม่ได้เลย
ได้ไงก็ได้ดูเขาเล่นอะไรนะ Socialcam ไออะไรนะเขาเรียกว่าอินสตาแกรมที่อัพวิดีโอกับพี่โป๊ปอยู่น่ารักดีครับผม
พี่ฮั่นติดตามผลงานน้องมิวตลอด
ก็ดูไม่เพราะว่า follow Instagram อยู่แล้วมันก็ได้เห็นอะไรแบบนี้ครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก เจอเธอแล้วฟินเลย พอใจไหมฮะ
เขาแซวเล่นพูดถึง4 ปี actschannel ก่อนเป็นไงวันนี้
ก็วันนี้งานใหญ่มากแล้วก็คนมาเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เดอะสตาร์ไม่ได้มาแค่ผมมีรุ่น9ด้วยแล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนแล้วก็รวมถึงนักแสดงของเอ็กแซกทุกๆคนเนี่ยก็มาวันนี้มาครบแล้วก็ งานใหญ่ปีที่แล้วก็ใหญ่มาปีนี้ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกใช่ครับผมเชื่อว่าวันนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าทุกเพลงที่ทุกคนขึ้นไปเนี่ยก็เสียงดังมากๆ
แต่ว่าขอโทษนิดนึงนะคะพี่ๆน้องๆดันมาล้วงพี่หมีของเรา
นะ
แบบไม่ดีเลยอ่ะอย่าล้วงเลย
ครับผม ก็ อยากจะบอกนิดนึง
เจอบ่อยปะเจอบ่อย
ก็ประมาณนึงครับผมก็อยากจะบอกว่า อยากจะบอกทุกคนว่าเข้าใจว่าแบบอยากจับมือจับอะไรเงี้ยแต่แบบบางทีก็
อย่าล้วงเกินศิลปิน
คือสำหรับผมก็โอเคแต่หมายถึงว่า แต่ว่ามันบางทีบางอย่างเนี่ยที่จับมันอาจจะเกินไปอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบดูนิดนึงอะไรเงี้ยผมแล้วเพราะว่าศิลปินทุกคนไม่ได้เหมือนกันถ้าไปเจอคนที่ไม่ใช่ผมขึ้นมาอย่างเงี้ยเกิดเขาแบบ อารมณ์ฉุนขาดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแบบเขาเหวี่ยงอะไรเงี้ยก็จะคุณเองก็จะไม่ปลอดภัยก็ยังไงก็อยากถึงตัวคนที่คุณรักก็อยู่ในความพอดีความเหมาะสมครับผม
สำคัญเขาห่วงไม่ใช่
<coughs> ห่วงไว้ให้แม่ของลูก <laughs> กลัวมันสูญพันธุ์
กับแกงจะมีโปรเจกต์จะไม่ได้ออกด้วยกันอีกไหมคะ
<laughs> กับแกงอะครับ
วันนี้น้องแกงก็มาเจอแล้ว
ใช่เจอแล้วคือช่วงนี้เจอแกงส้มน้อยด้วยเพราะว่าด้วยแกงส้มก็ไปงานบ่อยขึ้นนะฮะแล้วก็น้องก็เรียนหนักหมายถึงว่าเรียนอะไรของร้องการแสดงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แกงส้มแล้วกันนะครับส่วนผมเองก็ มีโอกาสถ้าว่างเวลาตรงกันก็จะมาเจอกันบ้างแบบคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยต่างๆคือเหมือนแบบ แบบ ถ้าเราคุยกันเนี่ยให้น้องแบบว่าเขาเรียกว่าให้กำลังใจแล้วน้องแบบว่าหายเหนื่อยได้มันก็โอเคอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็ติดตามแล้วกันเผื่อเนาะ
ครับผมใช่
ส่วนพี่ฮั่นติดตามไหนต่อ
ฮะ
มีงานที่ไหนต่อสกลนคร27
ไป ใช่ครับผมเดี๋ยวก่อนหน้านั้นก็มีก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันก็เดี๋ยวมีแอคเปิดสตู ใช่ครับผม
มีไปโชว์อีกแล้ว
วันที่25ใช่ครับวันนั้นก็มีโชว์เหมือนกันไม่วันนั้นเป็นโชว์เป็นเพลงคือวันนั้นเป็นโชว์แบบแต่ละคนก็คนนี้เพลงนี้คนนี้เพลงนี้ไปครับผม
ฝากความคิดถึงแฟนๆแกงลูกหมีหน่อยค่ะฝากความคิดถึงหอบใหญ่ไปเลย
ก็ ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณ เขาเรียกว่าไงขอบคุณแฟนคลับทางรายการทีวีพู ที่ดูผ่านเข้ามาอาจจะไม่ได้เจอกันหลายวันนะฮะก็วันนี้ได้เจอแล้วก็ยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ได้เจอพรุ่งนี้เช้าไม่ได้เจอเดี๋ยวเจอ
อังคาร
วันอื่นแล้วกันครับผมได้ครับผมขอบคุณครับ